จุดที่จะต้องให้ความใส่ใจสำหรับงบประมาณรายจ่ายปี 2568 เนี่ย ลำดับแรกเลย ผมต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นงบประมาณที่มีการขาดดุล มากที่สุด
ค่ะ
เท่าที่ผม เคยติดตามเรื่อง งบประมาณรายจ่ายประจำปี มากที่สุดใน2มิติ มิติแรกคือมากด้วย ปริมาณเงิน หรือปริมาณการขาดดุล
ค่ะ
นะ ตัวงบประมาณรายจ่ายปี 68 ก็ต้องบอกว่าสูงกว่างบประมาณที่ผ่านมาอันนั้นเป็นเรื่องของการที่ยอดงบประมาณเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เพิ่มมากเพิ่มน้อยนั่นอีกประเด็นหนึ่ง อันที่สองคือการขาดดุลงบประมาณเนี่ยตัวเลขประมาณ 800,000 กว่าล้านเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่า รัฐบาลแทบจะไม่เหลืออะไรที่เป็น ความยืดหยุ่น ในการบริหารจัดการทางด้านงบประมาณเลย เพราะว่า หลักของการทำงบประมาณขาดดุลเนี่ย คุณสามารถขาดดุลได้20%ของวงเงินงบประมาณรายจ่ายอันนี้ก้อนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็อีกก้อนหนึ่ง ขาดดุลได้ เพิ่มเติม80%ของยอดชำระคืน เงินต้น
ค่ะ
รัฐบาลใช้เต็มพิกัดเลย เหลืออยู่ประมาณนักหมื่นล้านน่ะ
อืม
ที่เรียกว่าแบบเต็มที่เลยนะนี่ก็ถือว่าเต็มที่มากแล้ว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น การบริหารจัดการต่อไปในงบประมาณรายจ่ายปี 68 เนี่ยเป็นเรื่องยากนะไม่ใช่ง่าย
อืม
ถ้าเกิดว่าทางด้านรายได้ไม่เป็นไปตามงบประมาณ
ค่ะ
มันจะต้องไปกระทบยอดกันที่เงินคงคลังอันนี้ค่อยๆดูต่อไปกันแล้วกันคือเราไม่เคยจัดงบประมาณรายจ่ายประจำปีสูงขนาดนี้หนึ่งเราไม่เคยจ่ายงบเราไม่เคยขาดดุลงบประมาณ มากขนาดนี้ในสเกลที่เรียกว่าแตะเพดานเลย
ค่ะ
ถ้าทำได้ก็คือบนเหยียบมิดแล้วอะนะคราวนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าตัวที่มันเป็นตัวผันแปรเนี่ยคือตัวประมาณการรายได้เนี่ย มันไม่เข้าเป้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในแง่ของจริงคือกระแสเงินสด คำว่างบประมาณนี่คืองบประมาณ ยังไม่ใช่ของจริง
ยังไม่ใช่นะ
ของจริงก็ต้องมีรับจ่ายจริง
ค่ะ
ถ้ารับตาม ถ้าจ่ายตามจริง แต่รับไม่ถึง
อืม
งั้นการขาดดุลเงินสด หรือเขาเรียกว่าขาดดุลเงินคลังเนี่ย มันก็จะมากกว่าที่ประมาณการไว้
ค่ะ
มันก็ต้องไปหยิบยืมเงินคงคลังมาใช้แล้วก็ต้องตั้งงบประมาณรายจ่ายปี 69 เนี่ยใช้คืนเงินคงคลังที่เอามาใช้ตอนปลายปีงบประมาณอันนี้เป็นเรื่องที่ผมบอกว่าหวาดเสียวถ้าถามผมน่ะ
ค่ะ
การบริหารจัดการตรงนี้หวาดเสียว